สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ พบกับผมเฮียโอ Channel แล้วก็สาวตายคือเก่าครับผมสาวตายกำลังขุดหอยอยู่ครับวันนี้สิพามาขุดบักหอยครับพี่น้องพาขุดบักหอย หอยหอยกาบครับ นี่ครับหอยกาบใหญ่ ถ้าตัวใหญ่อีหลีมันสิใหญ่กว่านี้ครับแต่ว่าถ้าใหญ่แห้งก็กินบ่แซ่บหรอกครับพี่น้อง เอาตัวส่ำนี้กำลังพอดีครับพี่น้องสาวตายเป็นกำลังขุดอยู่ครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง วิธีการขุดบักหอยบ่ได้ขุดใน อันบ่ได้หาน้ำอันนั้นนะครับหาในคลองหมอง น้ำครับนี่ครับคลองน้ำ ตอนนี้น้ำ
หวยเขาเอิ้น
น้ำแห้งครับ เขาเอิ้นหอยหยังก็นั่ง
หอย หอยกาบใหญ่หอยอีหมู
หอยกาบใหญ่หอยอีหมูก็แม่นครับหอยหลี่หนูก็แม่น เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งสไตล์มันขุดครับไปพี่น้องไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งมันขุดครับ นี่ครับพี่น้องสไตล์ ขุด ใส่มันอยู่หม่องจังได
นี่เด้จังสิ
นี่ครับพี่น้องอุ้ยตัวนี้หน่วยใหญ่
นี่นี่หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่งดูสิ ใช่ละ
ใส่อีก
เนี่ย มันมันก็สิอยู่จั่งสิล่ะพี่น้อง ปีนี้มันสิเริ่มดับแน่เพราะว่าปีกายไฟไหม้ป่าเนาะ
นี่ครับพี่น้อง
ไฟไหม้ป่ามันลามลงห้วยไหม้หอยตายสะนั้น
นี่ครับ
แต่เก่านี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งได้เป็นกระตา
นี่ครับ พี่กายอยู่ผมไปขุดอยู่บ้านแถวบ้านหน้าวาครับ หน้าวาตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูลอู้หลายแห้งพี่น้องแต่
แต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันได้ไปลองอยู่
ช่วงนั้นถ่ายคลิปยังบ่ทันเป็นครับ
นี่นี่หน่วยหนึ่ง
ใส่
นี่ นี่ละพี่น้องหน่วยซ้ำนี่ละกำลังแซ่บ
โอ้ได้แล้วครับพี่น้อง ใหญ่กว่านี้ก็บ่ค่อยแซ่บอะครับ
ใหญ่กว่านี้มันเหนียวซ้ำนี่น่ะแซ่บหวาน
มันหยาบ นี่ครับปักหอย หอยอีหมูหอยลีหนู
เนี่ยหน่วยหนึ่งบ่แน่ใจว่าเป็นหอย หอยกาบกี่หอยมันมีหลายแบบเนาะพี่น้องเนาะ หอยธรรมชาติจ้ะ เดี๋ยวแต่เพิ่นสิอยู่เพราะน้ำบกน้ำขอนเพิ่นก็มาอยู่จั่งสินะ เฮาก็มาหากินแน่ซับแล้วพี่น้องจ้า
ว้ายน้ำแตกจั่วเลย
ฮ่าฮ่าเอาคือเก่าค่ะของกินของอยากสาวตายบ่ตีเด้อไปล้างสะอาดสะอาด ใส่ ว่ามันเพิ่นเด้นี่พี่น้อง อีหลีหอยจีจีน้อย แซ่บพี่น้องแต่แนวนี้ก็แซ่บมันอ่อน หวานน้ำเด้ เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดดีๆ
ครับพ่อมองหลายๆดีได้เป็นกระสอบปานใดครับพี่น้อง
อืมแต่ว่ามัน เนื่องมาจากไฟไหม้ป่าที่แล้วพี่น้อง
นี่แหละครับพี่น้องมันสิอยู่แนวนี้แหละ
ตายเบิดพี่น้อง อันไฟไหม้ที่แล้ว เพิ่นก็บ่ค่อยอันนั้นเนาะ หอยอันนี้ ไฟไหม้หวย หอยตายกันนี่เพิ่น หนึ่ง พี่น้อง หมองเพิ่นอยู่ เพิ่นขำบ่หลายคือสุปีเนาะ มันอัน
นี่พี่น้องวาย
หอยตาย
หอยเน่า
มันถือไฟล่นปีกายนี่ไฟใหม่มัน แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว
เบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้องฮู้อยู่บ่ครับมันมันอยู่แนวใดเบิ่งดู เบิ่งจ้ะ มีแต่หินเลยพี่น้อง เบิ่งดีล่ะครับ
เพื่อสิพอ
อ้าวนั่นครับหน่วยหนึ่ง
เพื่อสิพอแต่ละหน่วยพี่น้องเอ้ยเศร้างามงาม
ครับ
เอาคือไป
มองมองหลายก็หลายดีนะครับบัดนี้ผมพามาเบิ่งนี่มอง ที่ผมเห็นไว้ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่หน่วยหนึ่งครับ นี่หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่งแล้วกะ นี่ครับหน่วยหนึ่ง เอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง นี่หน่วยหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง หน่วยหนึ่งครับ แล้วก็ นี่หน่วยหนึ่ง ซ้ำนี่กำลังกินแสบครับพี่น้อง นี่หน่วยหนึ่ง บ่แม่นเอามาฝังไว้เด้พี่น้องมันอยู่เป็นจุ่มครับ โอ้ยโอ้
นั่งอัน คันมองไล่อีนี้คุ้มละเป็นสิบ
นี่ครับพี่น้อง
หน่วยใหญ่เนาะ
นี่
นี่สูงมาทั้งสูง น่าจะมีอีดี
แต่ได้บ่หลายครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไปหม่องมันหลายครับ
จักหมองไล่อยู่บันได รับเลยนี่
พี่น้อง
รับแล้วนี่
ใช่ โอ้สไตล์ซับน้ำแตกเลยครับ สังเกตดูครับพี่น้องเอ่อเวลานั้นน้ำมันสิไหลครับ เวลาเฮาซับแตกน้ำมันสิไหลพวกนี้ก่อนมันสิเข้าง่ายนั่น มันสิอมน้ำไปแล้วครับ อมน้ำเพื่อสิ เอ่อเลี้ยงชีวิตมันครับจนฮอดหน้าฝนอีกรอบหนึ่งครับ นี่แหละครับ วิธีหอยเขาง่ายครับ มันสิอมน้ำของมันไว้ครับ ใส่ละนี่นี่หน่วยหนึ่งครับพี่น้อง
แล้วตายนี่ซับแตกเลย
นี่ นี่เอ่อหมู่เดียวได้ครับก็ว่าหัน นี่หน่วยหนึ่งเอ่อมาเบิ่งเด้อพี่ครับพี่น้องนี่หน่วยหนึ่งนี่เห็นบ่ครับพี่น้องมันอยู่ เวลาเขาโศกแต่ว่าโศกในหินสิโศกยากแน่ครับ เบิ่งนะครับ สไตล์โศก
บ่เห็นแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง
นี่ เจอแล้วพี่น้อง
ป๊อกมันสิดังป๊อกป๊อกคือหินเลย
นี่ เบิ่งดีล่ะพี่น้อง
หน่วยงามเนาะ
ว่ามันสูงในขี้ดิน แต่นั้น
นี่นี่นี่
ดินล้วนบ่แม่นนะครับ
นี่นี่หน่วยหน่วยจะตายหรือ
ไอ้มันอยู่
ตายหรือมันเปลี่ยนวะ
อ๋อเป็นอยู่เป็นอยู่
มันอยู่บ่
นี่พี่น้องโอ
โอ้หอยพัน้ปี
ครับ
ฮะ
ไงเป็นตาซ่อนครับแต่ว่าเวลากินนี่ก็
เพิ่นสิมักอยู่เป็นบวกเด้
มันก็หยาบไงครับ
นี่
นั่น
ถ้าบันไดเพิ่นอยู่เนี่ยเพิ่นก็สิอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน
เป็นกลุ่มครับ
จะเฮาก็สิ แนมยากแน่ หายากแน่หมองมันมีขี้หินแห่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ใช่ เจออีกแล้วครับพี่น้อง
หมู่เดียวกันนั่นแหละพี่น้อง บวกเดียวเดียวนี่ล่ะบ่ทันได้ไปทางใดอยู่ กำลังง่า
มึงทีหลังง่ายมันพี่น้อง มันดูดมันอยู่อันนั้นแท้เลยครับ
ยับเข้าไป เลิกเลย มันนี่ขี้หินก็เป็นขี้หินแห่เนาะ นี่นี่น้ำแตก
นั่น เจออีกแล้วครับพี่น้อง
น้ำแตกจอกโลด
โอ้
น้ำไหล
นี่เป็นหน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง
แซ่บเถอะ
การซ่อนหลาย
น้ำจิ้มซีฟู้ด ของแซ่บเลย นี่ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นพี่น้อง นี่แม่เพิ่น อยู่นำกันเนาะ มันห่าง มันก็เริ่ม ดับเริ่มวายไปเรื่อย เพราะว่าไฟไหม้ป่าผู้ปีนี้
ตอนนี้ได้ต้มนึ่งเลยครับพี่น้อง นี่ตอนนี้ได้ต้มนึ่งแล้วเห็นบ่พี่น้อง
กินดีดี
นี่ครับนี่แหละเขาเอิ่นหอยกาบครับ
แต่ผู้มัก
หอยกาบใหญ่หอยอีหมูหอยดีหนูคนนะครับ
หน่อยๆมันพี่น้องเห็นวางสีนี่อ้วนเต็มดีเถอะเด้
<laughs>
แซ่บ น้ำแตกโลด ว่าแต่อันเคี่ยถือปากเพิ่น น้ำเพิ่นก็แตกยากโลดพี่น้อง
เนาะ <laughs> จริงๆนะครับ
ว่าแต่ถือสันหอยเพิ่นเนาะ กาบเพิ่นนั่นนะ
โลกในขี้ดินแก่นๆนี่พี่น้องขี้ดินปนหินครับ
แก่นอีหลีอโหลนี่
แต่ว่า
มันแก่นธรรมดา
นี่ครับตัวนี้ผม เจอแล้ว ครับ
ตายก็ตาย
ซ้ำนี่ แบบแซ่บเลยครับพี่น้อง เอาไปทำเมนูผัดหอยก็ได้ ต้มลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บครับพี่น้อง
ฮะฮะ คิดว่าหอยเด้นี่แม่นนี่
อืมแม่นวะ โว้ว
น่ะ
นี่พี่น้องโอ
โอ้ยอ้วน้ดีเอ้า
นี่ครับพี่น้อง
สิได้หลายบ่มึง ตะเกาขัน หมดขั้นก็หลายหลาย
ถูกหลายก็เจ็บมือพี่น้อง
อันไหนหิน จักอันไหนหินจักอันไหนหอยพี่น้องเอ้ย
นี่เด้อนะครับ
บอกไปแน่
ฮะ
หอยหรือหิน
โอ้
โอ้
ปลาใส่ฝ่ามือเบิ่งดูใหญ่บ่
ไง
พูนน่ะพี่น้อง
ยำบ่เขา
<laughs>
เอา
นี่ครับติดกันพี่น้องโอ
เอาคือเก่าค่ะไปล้าง้เอา
ย เห็นบ่ครับมัน หอยสิอมน้ำไว้ครับ
มันแบบว่า มีแต่หินแห่เนาะ การลงน้ำหนัก เสียมมันก็ต้องแห้งแน่นี่หน่อยนึง
นั่นน่ะ อีกหน่วยหนึ่งครับพี่น้อง ใกล้ๆกันเห็นบ่
คุ้มเดียวกันนี่แหละลูก คุ้มเดียวกัน ละ หินมันน้ำบกใหม่ๆแค่สิ นี่นะพี่น้องเลยเนาะ โอ้แบบ
ให้ให้เบิ่งแหน่ ว่ามันอยู่หม้องจั่งใด
เนี่ย โอ้ยหมดเอ้า แข็ง
นี่มันอยู่จั่งซี้พี่น้อง
เก็บไปเลย
นี่
เวลาเฮาสูบมันก็สิเป็นสันของซั่นแหละ แต่ว่าคันเฮา ลางเทื่อมันบ่ได้ ตรงเป๊ะตรงเป้ามันก็สับเนาะ นี่ ได้แล้วหน่วยหนึ่ง โอ้หอยเฒ่า นี่พี่น้อง หอยสไตล์ใหญ่ๆ อยู่ในหลุมเดียวกัน นี่หน่วยหนึ่ง โอ้
ที่เห็นดูจ้ะ
เห็นแล้วมันอยู่ใน หลุมเดียวกัน นี่
อืม
เดี๋ยวเด้อ เคลียร์ขาก่อน เคลียร์มันก็แบบ มันลงสูงเดียวกันกับหน่วยตื่นหน่วยเลิกเนาะ
นี่แหละครับพี่น้อง ผลงานของเขาโอ้ยเนี่ยบ่เห็น ย้อนแสงนี่ พี่น้อง
แต่พอกินจ้าพี่น้อง
หลายเติบอยู่ครับ
เอาแต่พอกินมาแป๊บเดียวพี่น้อง
มาข้าวเดียวซ้ำนี่ก็เอาครับพี่น้อง
ตัวใหญ่เด้
นี่นะครับครับ
แต่ว่ารุ่นนี้สิบ่แสบปานใดเนี่ยรุ่นนี้จะแสบจ้ะ รุ่นนี้อ้วนเด้พี่น้องหอยยามนี่ เอาไปกินเมียงพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับ